เขาสั่งเตรียมพร้อมแม่ดอกพยอมบ้านนา วันเสาร์นี้พี่ไม่ได้มาหาแก้วตาอีกแล้วละน้อง ใครมารุกรานทหารทุกเหล่าทุกกองต้องเตรียมใจไว้คอยปกป้องทิ้งกรมกองไปไหน ไม่ได้
คุณครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับคนคนที่จะต้องเข้าเกณฑ์นะครับตามหลักที่จะเกณฑ์เมษาเนี่ยตอนนี้ทางราชการเปิ่นกำหนดแน่นอนชัดเจนแล้วว่า คือเริ่มนะครับเริ่มการตรวจเลือกทหารกองเกินเนี่ยในปีหกสามเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงวันที่ของเชียงรายเขานะครับถึงวันที่สาม สิงหาคมนะครับสองห้าหกสามแต่ก่อนที่จะถึงไปเกณฑ์ตรงนั้นน่ะ น้องๆบางคนที่จะเข้าเกณฑ์ยังบ่ฮู้แต่ว่าจะไปเกณฑ์วันไหนนะครับเพราะมันมีรายละเอียดแต่ละอำเภอมันจะมาตรงกันเนาะขั้นแรกเลยคือน้องๆทหารกองเกินที่จะต้องเข้าเกณฑ์เนี่ยถึงอายุธรรมดาอายุอื่นนะครับก็คือ อายุเท่าสองเท่าสามแล้วที่ยังไม่เคยเข้าเกณฑ์เนี่ยแล้วก็คนที่ผ่อนผันนะครับต่างๆเนี่ยจะต้องไปยื่นขอแก้หมายเรียกก่อนที่ อำเภอภูมิลำเนาอำเภอไข่อำเภอมันตามสนเก้านะครับ เรียกจะแก้ตั้งแต่เมื่อใดก็คือไปเลยนะครับเนื่องไปหาสัสดีอำเภอที่ว่าการอำเภอนะตั้งแต่วันที่สามหกมิถุนาก็คือวันศุกร์ ก่อนสิ้นเดือนเนี่ยเออที่หน้าเนี่ยนะวันศุกร์ สามหกมิถุนาถึงวันที่สองกรกฎาคมหกสามนะครับ ในเวลาราชการไม่เว้นวันหยุดราชการคือไปได้กูวันนะครับก็เนี่ยคือเน้นตรงนี้นะครับบอกว่าหยุดนะครับตะเลิศอย่างสัสดีเปิ่นจะมาหยุดนะครับเพราะว่าจะอำนวยความสะดวกตรงนี้เนาะ คือไปแล้วครับใช้เวลาเสร็จแล้ว ในการแก้ไข ตำบลในพ่องนะครับตำบลในพ่องเนี่ยเดี๋ยวตัง แต่ละอำเภอเปิ่นจะประกาศเพราะว่ายอดแต่ละอำเภอบ่เท่ากัน ผมยกตัวอย่างอย่างอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยยอดที่จะเข้าเกณฑ์ถึงหมดเนี่ยรวมคนผ่อนผันเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยคนมันหนักนะครับกำเดียว ทางสดีอำเภอเมืองอำเภอเมืองเนี่ยเมืองเชียงรายก็จะไปวางแผนว่า จะประกาศของอำเภอเนี่ยนัด ตำบลไหนมาแก้วันไหนเพื่อบ่ให้มัน มันมันมากระจุกนะครับคือถ้าน้องๆทหารมาเดี๋ยวมันก็มาเป็นการควบคุมในยุคโควิดนะมั้งเนาะเดี๋ยวรายละเอียดนี่สดีอำเภอจะวางแผนซึ่งวันพุธเนี่ยผมจะห้องประชุมสดีอำเภอตึงมดพร้อมกับเจ้าที่ที่ใน ของอำเภอเนี่ยนะเออสายงานสดีเนี่ยเพื่อ มาวางกรอบตรงนี้แล้วก็คือแต่ละหน่วยนี่วางแผนมานะครับอันไหนที่มันบ่ถูกต้องผมได้แนะนำไปก็คือว่าความชัดเจนอยู่ตรงนี้อันดับแรกเลยก็คือการแก้หมายเรียกก่อนเนาะ
อ๋อแก้หมายเรียกคือหมายเรียกในเขาออกไปตั้งแต่แล้ว
ครับผม เอาออกไปแล้วคือทุกคนรับไปแล้วครับจากจากสมมติว่าวันที่หนึ่งมาเกณฑ์วันที่หนึ่งเมษายนหกสามเดี๋ยวเจ้าที่เพิ่นจะแก้ให้ว่าอ่าเป็นวันไหนนะครับเนี่ยเออ
แล้วก็ศึกษา อ๋อ
อย่างการเกณฑ์ทหารของของจังหวัดเชียงรายเขาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามคณะนะครับ สามคณะคือคณะที่หนึ่งนี่ก็มันจะเป็นสายป่าแดดอำเภอเทิงแม่สวยเวียงป่าเป้าอำเภอพานแล้วก็แม่ลาว มันก็จะเริ่มเหมือนกันหมดก็คือวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับหกสาม ซึ่งในคณะที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีอำเภอที่ว่าขยายคือเพิ่มวันตรวจเลือกเนี่ยอยู่สองอำเภอนะครับก็คืออำเภอแม่สวยกับอำเภอเวียงป่าเป้าถามว่าจะได้เพิ่มวันตรวจเลือก เพราะในสถานการณ์โควิดเนี่ยทางกองทัพบกเพิ่นก็มีนโยบายว่าคือยอด เข้ารับการตรวจเลือกแต่ละวันเนี่ยบ่เกินห้าร้อยคน เพราะตามหลักมันเจ็ดร้อยนะครับแต่นี่พอมันเกิดมันเนี่ยเกิดไปคนสองคนก็ต้องแบ่งเป็นสองวันละเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้รู้นะคือคณะที่หนึ่งนี่นะครับมันจะมี อำเภอป่าแดดเนี่ยเกณฑ์วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมหกสามครับที่หอประชุมป่าแดดเนาะ ยอดที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนนะครับ อำเภอเทิงวันที่หนึ่งนะครับประกอบด้วยตำบลงิ้วป้องแม่ลอยเชียงเคียนศรีดอนชัยหนองแหลดนะครับ เกณฑ์วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมยอดที่เข้าเกณฑ์นี่สามร้อยยี่สิบสามคนนะครับ อำเภอเทิงวันที่สองนะครับเกณฑ์วันที่ยี่สิบห้า ที่หอประชุมอำเภอเทิงนะครับยอดสี่ร้อยหกสิบคนมันจะประกอบด้วยตำบลเวียงตับเต่าตำบลเหงาสันทรายงามนะครับ แล้ว อันดับสี่เนี่ยแม่สวยเนี่ยจะเพิ่มเป็นสองวันก็คือแม่สวยวันแรกเกณฑ์วันที่ยี่สิบหกนะครับที่หอประชุมแม่สวย ยอดเข้าเกณฑ์สามร้อยคนนะครับประกอบด้วยตำบลแม่สวยตำบลสีถ้อยแล้วก็ตำบลวาวี แล้วก็แม่สวยวันที่สองนะครับเกณฑ์วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหน้าหอประชุมแม่สวยเนี่ยยอดเกณฑ์สองร้อยเก้าสิบสี่คน ประกอบด้วยตำบลป่าแดดตำบลแม่พริกตำบลท่ากอและตำบลเจดีย์หลวงนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับเป็นวันหยุดนะครับเนื่องจากตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบนะครับก็หยุดไปวันหนึ่งเนาะ มาแห่งกรรมหนึ่งนะครับก็เป็นอำเภอเวียงป่าเป้าวันแรกนะครับวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม ที่หอประชุมอำเภอเวียงป่าเป้านะครับยอดเข้าเกณฑ์เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าคนประกอบด้วยตำบลเวียงบ้านโป่งเวียงกาหลงแล้วก็แม่เจดีย์ เวียงป่าเป้าวันที่สองนะครับเกณฑ์วันที่สามสิบกรกฎาคมหอประชุมเวียงป่าเป้ายอดสองร้อยห้าสิบสองคน ประกอบด้วยสันสลีนะครับตำบลสันสลีตำบลปางงิ้วแล้วก็ตำบลแม่เจดีย์ใหม่นะครับ อำเภอพานก็เกณฑ์สามวันเหมือนเดิมนะครับก็เป็นพานหนึ่งพานสองพานสามก็ตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมแล้วก็หนึ่งสองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดในยอดเข้าเกณฑ์ในสามร้อยแปดสิบสี่คนนะครับตำบลประกอบด้วยตำบลสันมะเข็ดสันกลางหัวง่มเจริญเมืองป่าหงนะครับ พานวันที่สองเกณฑ์วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยสามร้อยสิบเจ็ดคน ประกอบด้วยตำบลแม่อ้อทานทองสันติสุขดอยงามและสายขาว อำเภอพานวันที่สามนี่เกณฑ์วันที่สองสิงหานะครับยอดสามร้อยสิบเจ็ดคนประกอบด้วยตำบลเมืองพานตำบลม่วงคำทานตะวันแม่เย็นแล้วก็เวียงห้าว แล้วก็ สำหรับอำเภอแม่ลาวครับเกณฑ์วันสุดท้ายวันที่สามสิงหาหกสามครับของคณะที่หนึ่งนะครับที่หอประชุมแม่ลาวก็ยอดสองร้อยสี่สิบสามคนนะครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ที่สัสดีอำเภอหมดนะครับเนาะนี่ผมโอ้โหคร่าวๆนะครับ ต่อไปคณะที่สองนะครับคณะที่สองประกอบด้วยไอ้อำเภอเวียงแก่นอำเภอเชียงของขุนตาลพญาเม็งรายเวียงชัยแล้วก็อำเภอเมืองนะครับมันจะเพิ่มก็คืออำเภอเชียงของเนี่ยจากจากเดิมนี่เกณฑ์วันเดียวจะเพิ่มเป็นเกณฑ์สองวันนะครับเชียงของนะครับแล้วก็อำเภอเมืองเนี่ยตาม ของเดิมเนี่ยจะเกณฑ์อยู่สามวันแต่นี่จะเพิ่มเป็นเกณฑ์สี่วันนะครับเพราะยอดอย่างผมบอกเราเปิดเพิ่มเกินวันละห้าร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมาแบ่งแบ่งเฉลี่ยใหม่หมดนะครับ วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับเวียงแก่นนะครับที่หอประชุมอำเภอเวียงแก่นครับยอดเข้าเกณฑ์ก็สี่ร้อยสามสิบสามคนนะครับ อำเภอเชียงของวันที่หนึ่งนะครับ เกณฑ์วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับอาคารศูนย์สุขภาวะอำเภอเชียงของนะครับ เพราะว่าหอประชุมเปิ่นรื้อแปลงใหม่เนาะก็อันนี้น้อยเดี๋ยวตั้งสดีเพอเพิ่นก็จะ ทำป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าถ้าคนอยู่ในพื้นที่ก็คงบ่หลงอ่ะเนาะแต่คนต่างถิ่นเนี่ยอาจจะหลงน้อยนะครับ ยอดที่เข้าเกณฑ์เชียงของวันที่หนึ่งเนี่ยคือสามร้อยสามคนนะครับประกอบด้วยตำบลเวียงตำบลครึ่งตำบลริมโขงแล้วก็ตำบลบุญเรืองนะครับ อำเภอเชียงของวันที่สองครับเกณฑ์วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับยอดสามร้อยเจ็ดคนประกอบด้วยตำบลห้วยซ้อศรีดอนชัยและตำบลสถานนะครับ วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับอำเภอขุนตาลนะที่หอประชุมขุนตาลครับยอดเข้าเกณฑ์สามร้อยสิบห้าคนนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับอำเภอพญาเม็งรายนะครับที่หอประชุมอำเภอยอดเข้าเกณฑ์สามร้อยแปดสิบหกคนนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดกรกฎาคมก็ยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับรัชกาลที่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับอำเภอเวียงชัยที่หอประชุมอำเภอเวียงชัยนะครับยอดเข้าเกณฑ์สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคนนะครับ วัน ที่สามสิบ นะครับอำเภอเมืองเชียงรายวันแรกนะครับที่หอประชุมเมืองเชียงรายครับยอดสี่ร้อยสิบเก้าคนประกอบด้วยตำบลบ้านดูนางแล ต้าสุดดอยหางแล้วก็ห้วยชมพูนะครับ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเมืองเชียงรายวันที่สองนะครับยอดสี่ร้อยสามสิบสามคนประกอบด้วยตำบลเวียงปะอ้อดอนใจ แม่ข้าวต้มแม่ยาวแล้วก็ตาสาย วันที่หนึ่งสิงหาเมืองเชียงรายสามนะครับ ยอดสี่ร้อยห้าสิบเก้าคนนะครับประกอบด้วยรอบเวียงในเขตรอบเวียงนอกเขตแล้วก็ตำบลสันทราย วันที่สองสิงหาครับเมืองเชียงรายสี่นะครับยอดสี่ร้อยสามสิบหกคนประกอบด้วยตำบลหินกกห้วยซักดอยลานและแม่กอนนะครับอันนี้คือของคณะที่สองครับจะจบวันที่สองสิงหานะครับ ต่อไปวันคณะที่สามนะครับคณะที่สามประกอบด้วยอำเภอเวียงเชียงรุ่งดอยหลวงเชียงแสนแม่จันแม่สายและแม่ฟ้าหลวงนะครับ วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี่ก็อำเภอเวียงเชียงรุ้งครับที่หอประชุมอำเภอเนาะวันที่เอ่อยอดเขาคนเข้าเกณฑ์ก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดคนนะครับ อำเภอดอยหลวง วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ที่หอประชุมอำเภอดอยหลวงสองร้อยห้าสิบสี่คนนะครับ อำเภอเชียงแสน วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับณอาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติอำเภอเชียงแสนพ่อเชียงแสนก็หอประชุมก็ลื้อแปลงไม้นะครับก็เกณฑ์ที่อำเภอได้มาไปแห่งน้อยเนาะ เออยอดสี่ร้อยสี่สิบคนนะครับ อำเภอแม่จันวันที่ยี่สิบหกครับแม่จันวันวันแรกนะครับแม่จันเขตสองวัน แม่จันวันแรกยี่สิบหกกรกฎาคมนี่ที่หอประชุมแม่จันนะครับยอดสามร้อยแปดสิบเอ็ดคน ประกอบด้วยตำบลแม่จันป่าตึงป่าซางแม่คำแล้วก็สีคำนะครับ แม่จันสองวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับยอดสามร้อยสามคน ประกอบด้วยตำบลจันจ้วจันจ้วใต้ท่าข้าวเปลือกสันทรายแม่ไร่แล้วก็จอมสวรรค์นะครับสิบแปดกรกฎาคมก็หยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมก็เริ่มเกณฑ์ที่แม่สายครับวันแรกนะครับ ที่หอประชุมแม่สายยอดเข้าเกณฑ์สองร้อยแปดสิบสามคนประกอบด้วยตำบลห้วยไข่โป่งงามโป่งผาแล้วก็ก้อจ้าง สามสิบกรกฎาคมแม่สายวันที่สองนะครับยอดสี่ร้อยสี่สิบเก้าคนประกอบด้วยตำบลแม่สายเวียงพังคำศรีเมืองชุมแล้วก็บ้านได้ และสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับวันสุดท้ายครับที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงของคณะที่สามนะครับยอดสามร้อยสามสิบแปดคนครับอันนี้คร่าวๆครับ ที่ของของเจียงไฮ้เฮานี่เอา หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ คนเนาะยอดที่ต้องการนะครับมันจะแบ่งเป็นสองพาร์ทมันก็จะนักไปพาร์ทแรกหน่อยหนึ่ง แต่ผมบอกข่าวดีนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากเขาเลื่อน เลื่อนการเกณฑ์ทหารเนี่ย มาเป็นเสา เสาสามกรกฎาคมถึงเนี่ยสิงหาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเลื่อนส่งเข้ากล่องเพราะตามหลักพาร์ทหนึ่งนี่จะส่งเข้ากล่องวันที่ หนึ่งพฤษภาอันนี้ก็ต้องเลื่อนมาเป็นหนึ่ง กันยานะครับหนึ่งกันยานะครับส่งภายใน ทัพภาคสามก็คือภาคเหนือเฮาเนี่ยส่งวันที่หนึ่ง แล้วก็ส่งจ่วยที่กองทัพภาคที่หนึ่งก็คือภาคกลางเนี่ยจะทำการส่งวันที่สามกันยา เพราะฉะนั้น ทางทบนะครับเปิดเลยกำหนดว่าคนที่จะสละสิทธิ์ผ่อนผันนะเพราะไม่เดียวนี่ทำเรื่องผ่อนผันผ่านสถาบันหมดละนะมีชื่อหมดละในบัญชีนะถ้าจะสละสิทธิ์คือหนึ่งจบการศึกษาละนะครับ หรือว่าอย่างต่างๆนะก็คือไปแจ้ง แจ้งที่สัสดีอำเภอนะวันเวลาเดียวกันก็คือตั้งเริ่มตั้งแต่สิบหกมิถุนา ถึงวันที่สิบสองกรกฎาคมครับแจ้งสละสิทธิ์เพื่อจะเข้ารับการตรวจเลือกคือสละสิทธิ์จากการผ่อนผันเดิมนะแต่ถ้าใครบ่จะผ่อนผันต่อ ไปแก้หมายอย่างเดียว ก็วันเดียวกันเออไปแก้หมายเดียวเสร็จแล้วพอวันเกณฑ์ทหารก็ตามนั่นก็ มารายงานตัวเพิ่นก็จะปล่อยตัวไปก็ผ่อนผันเหมือนเดิมเนาะอันนี้สำหรับคนผ่อนผันนะครับคือเน้นย้ำก็คือคือไปแจ้งสิทธิ์กันเด้อถ้าว่าคนที่จะสละนะเออจะอ่านปุ๊บบางคนจบแล้วอาจจะ จะไปสมัครงานแล้วอ่ะถ้าบ่ได้แจ้งตรงนี้ปุ๊บปุ๊บหรือเข้าเกณฑ์นะมันจะผ่อนผันไปแห่งปีหนึ่ง เสร็จแล้วเวลาไปสมัครงานเพิ่นก็ มันมีใบว่าผ่านการตรวจเลือก มันเป็นว่าคุณผ่อนผันกับเปิ้นยังบ่ฮับเจ้เนี่ยมันจะเสียโอกาสตรงนี้ฉะนั้นคิดให้ดี เนาะ ที่เฮาไปแก้ไปแก้ก็คือหมายเรียกเนาะคือสดสามสิบห้านะครับเออเอาสกรรมสดสามสิบห้าไปแก้ คืออาจจะ one stop service เพราะว่าในการ ในตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนถึงยี่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยเขาจะเปิดบริการสามอย่างเลยคือหนึ่งแก้ไขหมายเรียกเนาะ สอง สละสิทธิ์จากการผ่อนผัน สาม รับสมัคร คนที่จะร้องขอเข้าเป็นทหารกองประจำการแจ้งไว้เลยวันเดียวปุ๊บมาผม มาขอแก้หมายเรียกผมสละสิทธิ์จากการผ่อนผันเพราะผมจบแล้วครับและผมพร้อมที่จะสมัคร เวอร์ชันเดียวเลยวันเดียวจบเนาะ ครับผมมันก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ติดราชการมีแฟนทหารอย่าได้ใจน้อย เอาแป้งคอยลูบอย่าให้ใครจูบซ้ำรอยหวงแก้มให้พี่สักหน่อยจะซื้อแหวนพลอยมาฝากสักวง
อำเภอไหนที่มีกำนันปหลวงบ้านอันนี้อันนี้บ่ค่อยเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นถ้า น้องๆทหารกองเกินนะที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเนาะ ที่มีกำนันปหลวงบ้านนะครับเพราะว่าในการออกประกาศอย่างต่างๆการนัดมาแก้หมายอย่างต่างๆเนี่ยละเอียด ที่ที่ผมอู้วันเนี้ยนะ สัสดีอำเภอเนี่ยจะออกประกาศในนามของนายอำเภอนะครับแล้วก็จะแจ้งไปตังกำนันปหลวงบ้านนะครับ เดี๋ยววันพุธผมจะเน้นแหนมก็คือเอารายชื่อให้ตัวเองนะครับก็คือไปฟิกตามนั้นเลยเนาะ มามันจะได้หู้นะครับตอนนี้เป็นห่วงก็คือคนที่อยู่ ในอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยอยู่ในเขตเทศบาลนะครับเพราะอันนี้เขา ในเขตเทศบาลนครเนี่ยมันมีกำนันประหลวงบ้านนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องสนใจน้อยเนาะแต่แต่ว่าในการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะส่งประกาศอย่างต่างๆเนี่ยผ่านท่านนายกเทศมนตรีนะครับเพื่อไปกระจายข่าวให้ประธานชุมชนแล้วก็แจ้งให้ น้องๆทหารกองเกินที่อยู่ในชุมชนในเขตเทศบาลเนี่ยได้รับทราบเหมือนกันเนาะครับผมเป็นห่วงตรงนี้
ร้อง ฉันก็ร้องแบบไทยไทย ยิ้ม ฉันมีรอยยิ้ม พิมพ์ใจ พูดฉันพูดไม่เหมือนชาติใด ภูมิใจที่เกิ เป็นคนไทย เธอลองมองดูสิว่าเธอนั้นมีเสน่ห์ เธอนั้นมีความเท่ที่มันไม่เหมือนใครๆ